สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังและรับชมเราผ่าน รายการคุยกันที่ชานเรือนทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพบกับเราเป็นทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
ดิฉันกาญจนีจางโพค่ะน้องน้ำค่ะ
ค่ะนัชยากรชุ่มเชยนะคะการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราสามารถติดต่อกันได้กี่ช่องทางคะพี่การ
หลายช่องทางทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น FM 99.5 เมกะเฮิรตซ์ AM 1521 กิโลเฮิรตซ์นะคะ นอกจากนั้นยังมีนะน้องน้ำแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของเราด้วย
ค่ะ
ก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 นั่นเอง
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกทีวีออนไลน์ของ
ค่ะ
919 นั่นด้วยนะ
อ๋อค่ะ
ก็เราก็ต้องฝากติดตามรับชมของเราด้วยนะคะ ว่าหลายช่องทางทีเดียวนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีอะไรนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันได้เลยใช่ไหมคะพี่การค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ข่าวปลอมอย่าแชร์นะคะทำท่ากระต่ายไม่กี่นาทีช่วยแก้ปวดไมเกรนได้นะคะตามที่มีวิดีโอเกี่ยวกับประเด็นเรื่องทำท่ากระต่ายไม่กี่นาทีช่วยแก้ปวดไมเกรนได้นั้นนะคะทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จนะคะกรณีที่มีการส่งคลิปที่ระบุว่าทำท่ากระต่ายไม่กี่นาทีช่วยแก้ปวดไมเกรนทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้ตรวจสอบและชี้แจงว่านะคะโรคไมเกรนแบ่งเป็น2ประเภทได้แก่ไมเกรนแท้เกิดจากความผิดปกติชั่วคราวในการทำงานของสมองที่มีผลกระทบต่อเส้นประสาทสารเคมีสารสื่อประสาทของหลอดเลือดในสมองและไมเกรนเทียมนะคะเกิดจากภาวะของการเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือการปวดตึงคอบ่าไหล่ลุกลามไปถึงศีรษะได้นะคะการยืดกล้ามเนื้อจึงสามารถบรรเทาผู้ที่เป็นไมเกรนเทียมได้สำหรับท่ากระต่ายที่เห็นในคลิปดังกล่าวนะคะเป็นท่ายืนแนวกระดูกสันหลังและกล้ามเนื้อแผ่นหลังสามารถบรรเทาอาการปวดเจ็บปวดของกล้ามเนื้อหลังและก็ภาวะบาดเจ็บเนื้อเยื่อเกี่ยวพันได้แต่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการยืดกล้ามเนื้อคอบ่าและเป็นอาการของโรคไมเกรนได้นะคะดังนั้นนะคะขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข้อมูลดังกล่าวและขอความร่วมมือไม่ส่งหรือแชร์ข้อมูลเหล่านี้ติดต่อในช่องสื่อสารออนไลน์ต่างๆนะคะเพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขสามารถติดต่อที่เว็บไซต์ของกรมอนามัยได้หรือโทรสายด่วน 1478 ได้นะคะ
พักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีค่ะ
ค่ะแล้วมาพบกันใหม่ในช่วงที่2ของรายการนะคะ
ค่ะ